การรับประทานอาหารในปริมาณที่มากเกินไป มักไม่ได้เกิดจากความหิว แต่เกิดจากความอยากอาหารและการติดในรสชาติ ส่งผลให้เกิดการรับประทานแบบไม่เลือก ทั้งอาหารที่มีแป้งและไขมันสูง ซึ่งนี่คือสาเหตุหลักที่นำไปสู่ปัญหาน้ำหนักเกิน ไปจนกระทั่งการเป็นโรคอ้วน ด้วยความเข้าใจในสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาเหล่านี้ จึงเป็นที่มาของงานวิจัยทางเทคนิคที่ได้ค้นพบสารสกัดเอกสิทธิ์นวัตกรรมนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ Yeast Extract Hydrolysate ที่ช่วยรูด ZIP LOCK ความอยากอาหารได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่รับประทาน พร้อมด้วยสารสกัดที่เป็นสูตรเฉพาะ 15 ชนิด อาทิเช่น Green Coffee Bean Extract Chromium Citrus Sinensis Extract Apple Cider Vinegar สารสกัดเจียวกุหลาน ที่ทำหน้าที่บล็อกการดูดซึมแป้งและไขมันเข้าสู่ร่างกาย พร้อมช่วยส่งเสริมการเผาผลาญและสลายไขมันส่วนเกิน รูปร่างดีได้โดยไม่ต้องอด ปิด ZIP ความอยากอาหาร ปิด ZIP กระตุ้นการเผาผลาญเต็มรูปแบบ ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิป Zip your fat, Zip your body.